สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับดูดวงกับพี่ป๊อบชวลันนะครับ ฟังแล้วชอบนะครับดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของชาวราศีเมษนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับท่านฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาซอยเรื่องราวให้ฟังว่าชีวิตท่านนะช่วงนี้จะมีโอกาสและแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาฟังกันเลยนะครับชาวราศีเมษนะครับช่วงนี้นะครับต้องสู้เท่านั้นนะครับถึงจะอยู่รอดนะครับไม่สู้ตายแน่นอนคิดซะว่าสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายถ้าคิดแบบนี้มันก็จะมีกำลังใจในการต่อสู้นะครับราศีเมษนะครับสิ่งที่ต้องระวังกันก่อนเลยนะครับท่านจะต้องระวังฟันกระดูกของแข็งทุกอย่างในร่างกายนะครับแล้วก็ของใช้ส่วนตัวก็คือรถยนต์โทรศัพท์ก็ระวังเรื่อง ตกหล่นแตกตลอดเวลานะช่วงเดือนนี้นะครับส่วนรถนะครับก็ระวังการโดนเฉี่ยวโดนขีดข่วนหาสาเหตุและคนกระทำไม่ได้นะครับ ชาวราศีเมษนะครับดาวประจำตัวนะครับอยู่ใกล้กับดาวมฤตยูมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยมึนๆงงๆทำอะไรหยิบจับอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับตั้งสติแล้วลุกขึ้นสู้นะครับทางด้านความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับตอนนี้ดาวประจำตัวที่เกี่ยวกับความรักเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไปเดินเจอดาวเสาร์ซะด้วยนะครับ
ไปเดินเจอดาวเสาร์ซะด้วยนะฮะ
ศุกร์กับเสาร์ไม่ถูกกันนะครับศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับในเรื่องของความรักนะครับคนราศีเมษจะต้องปล่อยวางเลยทีเดียวนะครับส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้นะครับ ลิ้นกับฟันเป็นของคู่กันเพราะฉะนั้นท่านต้องทำใจแล้วก็อยู่ด้วยกันไปแบบปลองดองและเข้าใจกันส่วนในเรื่องการงานของชาวราศีเมษนะครับช่วงนี้งานมีหลากหลายให้ท่านได้เลือกทำมากๆเลยนะครับลองทำดูนะครับผมเชื่อว่าสำเร็จแน่นอนนะครับ แนะนำให้หนึ่งอย่างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีเมษผมขอให้มองหางานที่ เป็นงานระยะยาวนะครับอายกตัวอย่างนะครับคนทำไร่ทำสวนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างานที่ใช้เวลางานที่เป็นระยะยาวนะครับเพื่อเราเก็บเกี่ยวผลผลิตถือว่าหวังผลในอนาคตถ้าเป็นงานลักษณะนี้นะครับชาวราศีเมษเหมาะมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ชาวราศีเมษนะครับจะวางแผนวางอะไรเนี่ยทำให้ดีๆนะครับอย่างน้อยดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่คู่กันมันเป็นคู่แห่งการวางแผนอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวรอนู่นเลยนะครับประมาณสักยี่สิบกว่าไปแล้วนะครับรอให้ดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายไปเจอดาวพระอาทิตย์ซะก่อนนะครับช่วงนั้นน่ะท่านจะคิดท่านจะวางแผนอะไรมันก็ออกมาดูดีสวยงามนะครับร่างโครงสร้างของงานไปก่อนนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับของชาวราศีเมษนะครับ จริงๆแล้วมันมีทั้งปีเลยนะครับปีนี้นะฮะไม่ไม่ไม่ใช่แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับเรื่องของความสวยความงามนะครับชาวราศีเมษก็เหมาะ เรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับขายพวกนี้ชาวราศีเมษทำได้หมดเลยนะครับของที่ชวนเชื่อนะครับราศีเมษทำได้เลยทั้งปีเลยนะครับท่านลองดูนะฮะแล้วท่านจะได้โชคลาภ จากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับถ้าท่านเชื่อนะครับโชคลาภจะได้จากการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายอินเดียนะครับจะแยกประเภทชัดเจนเลยอันนี้ความรักอันนี้การงานอันนี้โชคลาภถ้าลองไปหาข้อมูลดูนะครับว่าเทพอินเดียองค์ไหนเนี่ยจะ เกี่ยวกับลาภแบบไหนท่านก็บูชาแบบนั้นสุดท้ายคลิปนี้นะครับสั้นๆผมขอฝากข้อความไว้ก็คือว่าใครที่อยากบูชานะครับยันหนุนดวงนะครับท่านเอาไปสวดได้เองบูชาได้เองเลยนะครับก็สั่งทำกับผมได้นะครับราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็เรานัดกันคนละครึ่งทางนะครับเพราะว่าผมอยากไปส่งให้ถึงมือแล้วก็จะได้อธิบายวิธีการสวดวิธีการใช้ด้วยนะครับส่วนใครอยากจะดูดวงกับผมนะครับผมพยากรณ์ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับคลิปนี้นะครับก็จบแค่นี้สั้นๆของชาวราศีเมษทุกคลิปนะครับผมจะซอยให้สั้นที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับส่วนใครที่ติดตามผมมาจากช่องเก้าสมทนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอนในรายการวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสุขมากๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยมีแต่โชคลาภเงินทองสิ่งสิ่งที่ไม่ดีนะครับขอให้จางหายไปกับชีวิตขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทุกคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษสวัสดีครับ